กลับมาอีกครั้งสำหรับงาน Thailand International Motor Expo 2011 หรือมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 28 ที่รวบรวมเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆของยานยนต์กว่า 40 ค่ายมาจัดแสดง พร้อมเปิดให้ประชาชนที่สนใจสามารถจองได้ภายในงานนี้ โดยต่างก็มีโปรโมชั่นต่างๆมานำเสนอเพื่อดึงดูดลูกค้า ภายใต้แนวคิด ฤดูผลิบานดอกไม้ยานยนต์ โดยไฮไลท์ของงานในครั้งนี้กระแสของรถกระบะในช่วงปลายปี ถือว่ามาแรงเป็นพิเศษ เห็นได้จากการเปิดตัวครั้งแรกภายในงาน ไม่ว่าจะเป็น All New Mazda BT50 Pro รถกระบะต้นแบบเปิดตัวครั้งแรกในอาเซียน หรือ Ford Ranger Wildtrak ที่ต่างก็มีกำลังแรง แต่ประหยัดน้ำมัน ขณะที่ในส่วนของรถอีโคคาร์รถยนต์ขนาดเล็ก เหมาะสำหรับวิถีชีวิตคนในเมือง ซึ่งเปิดตัวแรงมาตั้งแต่ช่วงต้นปีกระแสความนิยมลดลง จากสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้น ซึ่งส่งผลให้เกิดการชะลอการตัดสินใจในการซื้อ นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงรถต้นแบบประหยัดพลังงาน ทั้งรถพลังงานไฟฟ้า และพลังงานแสงอาทิตย์ นายขวัญใจประภัสพงศ์ประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ในครั้งนี้กล่าวว่า แม้สถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้น จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อวงการอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นอย่างมาก แต่ด้วยสถานการณ์ที่เริ่มคลี่คลาย จะทำให้กำลังซื้อของประชาชนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้ได้ตั้งเป้าหลังจากมีการปรับลดตัวเลขลงมา คาดว่าจะมีประชาชนสนใจจองรถในงานประมาณ 25,000 คัน ส่วนผู้เข้าชมงานคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,200,000 คน ที่สำคัญ ค่ายรถใหญ่ๆทุกค่ายยังคงเข้าร่วมงานกว่า 40 ยี่ห้อ และเปิดรับจองรถ มีเพียงโตโยต้าที่ปีนี้งดจองรถภายในงาน เนื่องจากประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วม และต้องเร่งส่งมอบรถที่ยังคงค้างอยู่
คือมันเป็นจังหวะนะครับที่รถกระบะเนี่ยมันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนโฉมนะครับแล้วเมื่อเปลี่ยนโฉมเนี่ยทุกเจ้าก็คิดเหมือนกัน แล้วในงานนี้ก็จะเห็นทั้งหมดเลย ส่วนเรื่องน้ำเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องความบังเอิญนะครับว่าในที่เราเห็นในข่าวเนี่ย ก็จะเห็นว่า รถกระบะเนี่ยก็สามารถไปได้ในที่ที่รถธรรมดาไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผู้คนก็คงหันมามองรถกระบะเนี่ยมากในปีนี้และเทรนด์ของรถกระบะในปีนี้ก็เลยเป็นเทรนด์ที่ดีมากครับ
ขณะที่บริษัท Honda Automobile ประเทศไทย แม้จะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างหนัก แต่ก็นำรถเข้ามาร่วมงานนี้ พร้อมทั้งระบุว่า
เราก็ยังได้รับกำลังใจและความไว้วางใจเชิญค่ะ
ยังคงดำเนินแผนธุรกิจในประเทศไทยต่อไป โดยจะไม่ย้ายฐานการผลิตไปที่อื่น และยืนยันว่ารถที่ถูกน้ำท่วมจะไม่ปล่อยออกมาในตลาด โดยจะทำลายรถทั้งหมดในเร็วๆนี้ สำหรับงาน Thailand International Motor Expo 2011 หรือมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 28 จะเปิดให้ประชาชนเข้าชมงานได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ไปจนถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้ ที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี โดยเปิดให้เข้าชมฟรี อัศนัยปัญญามัง Voice TV รายงาน
นะคะขอเสียงปรบมือ